สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่602นะครับ602นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ EP ที่602นะครับ EP นี้ครับ รายการละ300 บาทนะครับ หมายเลขหนึ่งครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่านะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ สภาพ ใช้นะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสามนะครับ มีรอยลงรักปิดทองมานะครับ สวยคมชัดนะครับ หมายเลขสามนะครับ เนื้อออก ฉ่ำๆมันๆนะครับ หมายเลขสามนะครับ ต่อไปหมายเลขสี่นะครับ เป็นหลวงพ่อโบ้ยนะครับ มเหสวนนะครับ หลวงพ่อโบ้ยนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ เป็นโลหะเก่านะครับนี่ครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ ต่อไปหมายเลข5นะครับ เป็นพระลีลานะครับ ลีลาเม็ดขนุนนะครับเนี่ยมีแร่ดอกมะขามนะครับ เนี่ยพิมพ์ทรงคมชัดครับ หมายเลข5นะครับ ต่อไปหมายเลข6นะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ สภาพใช้นะครับก้นมีจานเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ มีรอยแต่งตะไบนะครับนี่ครับ หมายเลข7นะครับ เป็น เหรียญหล่อนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับวัดสุทัศน์นะครับ หลังยันนะครับ เหรียญหล่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดสุทัศน์นะครับ เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับเนี่ยครับ เป็นหล่อเก่านะครับ หมายเลข8นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับหมายเลข8นะครับ หมายเลข9นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ หมายเลข9นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ต่อไปหมายเลข10นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ครับ มีจานนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะหมายเลข10นะครับมีจานพร้อมเลี่ยมนะครับ มีตอกโค้ดนะครับนะในหน้าอกนะครับ หมายเลข11นะครับเป็น พระผงนะครับแจกแม่ครัวหลวงปู่ศุขนะครับ12นะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับ เหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะหูเชื่อมนะครับ หมายเลข13นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ เหรียญหลวงปู่สวงรุ่นแรกนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ หมายเลข14นะครับเป็นพระปิดตาสายเขาอ้อนะครับ ปิดตาสายเขาอ้อนะครับ หมายเลข15นะครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ครับหูเขาไปเชื่อมใหม่มาแล้วเนี่ยครับเก่านะครับสภาพ ยังสวยนะครับ16นะครับเป็นจอบใหญ่นะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับหมายเลข16นะครับ หมายเลข17นะเป็นซุ้มกอนะครับซุ้มกอเก่านะครับ18นะเป็นนางพญานะครับ19นะครับเป็นหลวงพ่อผาดนะครับ หลวงพ่อผาดนะหมายเลข19นะครับ หมายเลข19นะครับเป็นหลวงพ่อผาดนะครับวัดบ้านกรวดนะครับ ขออภัยนะครับหลวงพ่อผาดวัดดงตาลนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อผาดวัดดงตาลนะครับ หมายเลข20นะครับหมายเลข20ก็เป็นหลวงพ่อผาดเหมือนกันนะครับ พ่อผาดวัดดงตาลนะครับพิมพ์ขีสิ่งนะครับ ด้านบนอุดผงนะครับหมายเลข20นะครับ ต่อไปหมายเลข21นะครับ หมายเลข21นี้เป็น สมเด็จวังหน้านะครับ เป็นเนื้อผงฝั่งพลอยนะครับ สมเด็จวังหน้านะครับกุวังหน้านะครับ ครับมีรอยปิดทองนะครับ มีมา2องค์นะครับ22ก็เป็นสมเด็จวังหน้าเหมือนกันนะครับนี่ครับ ฝั่งพลอยนะครับ หมายเลข22นะครับ มีรอยปิดทองนะหมายเลข22นะครับ ต่อไปหมายเลข23ครับเป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะครับ ปี33นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะครับ ปี33นะครับ หมายเลข24นะเป็นพระผงสุพรรณนะครับ ผงสุพรรณเนื้อดินนะครับ มีรอยนิ้วมือนะครับ หมายเลข25นะครับเป็น พระผงวัดปากน้ำนะครับ ปากน้ำครับ ปากน้ำมีเคลือบนะครับ26นะครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อผงขาวนะครับหลังโรยแร่นะครับ นี่ด้านหน้าก็มีโรยแร่นะครับหลวงปู่ทวดนะครับ ต่อไปหมายเลข27นะครับเป็น กุมารดูดลกนะครับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ กุมารดูดลกหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข28นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเปิ่นนะครับปี34นะครับ30 กว่าปีนะครับ รุ่นสร้างหอสวดมนต์นะครับ กล่องเดิมๆเลยนะครับเนี่ยมีโค้ดนะครับ เนื้อออกคล้ายๆนวะนะครับออกสีเขียวๆนะครับนี่นะครับ หลวงพ่อเปิ่นนะครับทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ ปี34นะครับเนื้อ ออกคล้ายๆนวะนะครับ รุ่นสร้างหอสวดมนต์นะครับนะครับ พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ ต่อไปหมายเลข29เป็นปิดตาหลวงพ่อเปิ่นรุ่นร่มเย็นนะครับ ปี37นะครับอันนี้ กล่องเดิมๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับไม่ได้แกะ ไม่ได้ใช้มาเลยครับนี่ครับ แน่นเลยครับ นี่นะครับ ปิดตาหลวงพ่อเปิ่นนะครับนี่ครับ ตะกรุด2ดอกนะครับ ปี37นะครับ หมายเลข30นะครับเป็นพระกิ่งทิ้งทวนหลวงพ่อคูณปี36นะครับ กิ่งทิ้งทวนหลวงพ่อคูณนะครับปี36นะครับ พร้อมกล่องนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 084 903 7676 ครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไปนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ